สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Pixiu Watch ครับ วันนี้เรามาอยู่กับ GLASHÜTTE ORIGINAL ในรุ่น Panomaticluna ในวัสดุ Stainless Steel ครับผมก็แบรนด์ GLASHÜTTE เลยนะครับ ก็เขาก็จะเป็นแบรนด์ที่เป็นสายเลือดเยอรมันแท้ๆเลย แล้วก็มีต้นตอการผลิตอุตสาหกรรมของเขาเนี่ยมาจากช่วงยุคหลังสงครามโลกที่เยอรมันแพ้สงคราม แล้วก็ผลิตนาฬิกาให้กับคนที่เป็นคนปกครองพื้นที่บริเวณนั้นในช่วงนั้นครับผมก่อนที่เขาจะเปลี่ยนชื่อแบรนด์เป็น GLASHÜTTE ORIGINAL ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับผมก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ GLASHÜTTE นะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ character เนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยครับผมแล้วก็ตัว character ของเขาเนี่ยครับในนาฬิกาสายเยอรมันด้วยกันเนี่ยเขาได้รับอิทธิพลมาจากโรงเรียนสอนดีไซน์ของเยอรมันที่ชื่อว่า Bauhaus ซึ่งเขาจะเน้นความเรียบง่ายไม่ได้ประดับตกแต่งอะไรเยอะแยะ แต่ว่าเก็บรายละเอียดทุกอย่างให้ดี แล้วก็จัดองค์ประกอบทุกอย่างให้มันดีครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับถ้าเราดูนาฬิกาเยอรมันไม่ว่าจะเป็น GLASHÜTTE หรือว่าเป็น A. Lange นะครับก็เขาจะมีการจัดเรียงหน้าปัด แล้วก็การจัดเรียง element ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกับฝั่งสวิตรวมถึงวิธีการจัดวางเครื่องด้วยครับผมซึ่งวันนี้โอก็จะเอาตัวนี้มาให้ดูกันเลยครับว่ามีเขามี detail อะไรบ้างที่น่าสนใจ แล้วก็น่าศึกษากันครับผม เราเริ่มดูเนี่ยโออยากพาไปดูตัวเครื่องก่อนเลยครับ เพราะว่าเครื่องของ GLASHÜTTE ORIGINAL เนี่ยครับเขามีการวางที่ไม่เหมือนกับฝั่งของฝั่งสวิตครับผม เพราะว่าอย่างตัว A. Lange หรือว่าตัว GLASHÜTTE เองนะครับเขาก็จะมีการวางเครื่องที่เวลาเราดูฝาหลังของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะหลังเปลือย แต่บางทีเขาจะไม่ได้โชว์กลไกอะไรเยอะแยะครับเขาจะมี plate ใหญ่ๆ มาบังตัวกลไกเขาแล้วก็เห็นแค่เม็ดทับทิมหรือว่าหัวน็อตแค่ไม่กี่จุดครับผมซึ่งตัวนี้ก็เช่นกันครับ แต่ว่าเขามี detail ที่น่าสนใจตรงที่ว่าตัว plate ใหญ่ของเขาเนี่ยตรงนี้ที่เขาเรียกกันว่าสามส่วนสี่ plate นะครับ ตัวนี้เขามีการเซาะร่องตรงกลางของตัว plate เนี่ยเพื่อให้มันมีร่องที่จะสามารถวางโรเตอร์แล้วก็กลิ้งไปได้ด้วยครับผม ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่โอชอบมาก แล้วก็แม้แต่แบรนด์ A. Lange เองเขาก็ไม่ได้ทำตรงนี้ครับ ซึ่งมันทำให้โชว์ถึงการทำงานของตัว plate ที่ใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเนี่ยแต่สามารถเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่สร้าง space ในการวิ่งของโรเตอร์ได้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเลยโชว์ลูกเล่นตรงนี้ได้อย่างสวยงาม แล้วก็รวมถึงการที่เขาแกะลายภายในร่องโรเตอร์นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นลายคลื่นที่เวลาเรา เคลื่อนตัวนาฬิกาตัวคลื่นตัวนี้ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับตัวเฟืองที่รับพลังงานจากตัวโรเตอร์ตัวนี้ด้วยครับ เขาก็จะมีการแกะลายเกลียวคลื่นที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับผม ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของฝั่งเยอรมันที่ทำแล้วก็โอ้ยังไม่เห็นฝั่งของฝั่งสวิตที่ทำนะครับ ส่วนใหญ่แบรนด์ที่เห็นก็จะมีนะครับ GLASHÜTTE A. Lange แล้วก็ Nomos ครับที่จะมีการขัดลายเกลียวคลื่นของตัวเฟืองแบบนี้ครับผม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมากๆเลยครับแล้วโอก็ชื่นชมมากๆด้วยครับ ตัว Glashütte เขาก็จะไม่ได้ใช้เครื่องที่เป็นวัสดุแบบเดียวกับฝั่งของตัว A. Lange นะครับ ของ A. Lange เขาจะเป็น Silbernoi แล้วก็วัสดุของเขาจะออกอมๆเหลืองนิดนึง แต่ว่าของตัวนี้เขาจะใช้เป็นทองเหลืองแล้วก็ชุบโรเดียมเหมือนกับฝั่งสวิสครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวคอหงตรงนี้ครับที่ของ A. Lange เขาก็จะมีการแกะเช่นเดียวกับแบบนี้ครับ แต่ว่าของ Glashütte นะครับพอเขาเป็นทองเหลืองชุบโรเดียมนะครับแล้วเขาเอามาแกะอีกทีหนึ่งเนี่ยพอเราแกะลงไปแล้วแล้วมันก็จะโชว์เนื้อของตัวทองเหลืองเดิมๆของเขาที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Glashütte ที่ไม่เหมือนกับฝั่ง Lange ครับแล้วก็ตัวด้านล่างจากกรอบตัวนี้เขาก็จะเป็นการขัดลาย pearlette เช่นเดียวกับตัวพื้นหลังของแบรนด์อื่นๆทั่วไปครับผมก็ถือว่าเป็นงานทำงานออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็สวยงามมากๆ แต่ว่ามี character หนึ่งของตัวเครื่องของ Glashütte ที่โอ๊ตเห็นแล้วบางทีโอ๊ตก็รู้สึกขัดใจโอ๊ตไม่แน่ใจว่ามันเป็นจุดที่เขาตั้งใจหรือว่าเป็นจุดที่เขาไม่ได้ใส่ใจมากครับผมเพราะว่าตัวโรเตอร์ของเขาเนี่ยทุกตัวเลยครับจะมีลักษณะที่ดูแบบทื่อๆตันๆ แม้แต่การแกะลายด้านในก็จะไม่มีการ anglage หรือว่าการตีมุมโค้งของตัวแผ่นเหล็กครับผมซึ่งมันทำให้ตัวโรเตอร์ของเขาเนี่ยดูทื่อแล้วก็พอยิ่งเขาเป็นการขัดลาย Strip de Geneva บนตัวโลโก้อีกทีหนึ่งด้วยเนี่ยมันเลยดูแข็งซึ่งโอ๊ตก็มองโอ๊ตยังมองอยู่ว่าบางทีมันอาจจะเป็น character ที่เขาต้องการสร้างให้กับตัวเครื่องของเขาอย่างจงใจครับไม่ใช่สิ่งที่เขาทำพลาดครับผมก็อาจจะเป็น character หนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาซึ่งก็ประสบความสำเร็จดีครับผมเรามาดูที่หน้าปัดกันเลยครับผมตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าปัดสีขาวเงินครับผมแล้วก็ไม่มีการประดับตกแต่งหรือมีการทำขอบรางรถไฟเพื่อให้หน้าตามันดูรกๆครับผมตรงนี้เขาก็จะเน้นความ clean เป็นหลักมีการวางตัวหนังสือลอยๆอยู่ สองสาม จุด ซึ่งถ้าเกิดจัดวางไม่ดีนะครับมันก็จะทำให้หน้าหน้าปัดดูรกหรือดูลอยๆไปเลยครับผมแต่ว่าเขาก็มีการจัดเรียงองค์ประกอบได้อย่างแม่นยำแล้วก็สวยงามมากๆครับผมทั้งตัวเข็มชั่วโมงเองแล้วก็เข็มวินาทีเขาก็มีการจัดเรียงให้มันเป็นแกนเดียวกันกับตัววันที่ด้วยครับซึ่งตัวนี้เราก็จะเห็นเป็นแกนอย่างนี้ครับแน่นอนว่ามันต้องคิดจากเครื่องเพราะฉะนั้นเครื่องเขาต้องเป็นระเบียบแน่ๆครับภายใต้แผ่นสามส่วนสี่ตัวเมื่อกี้นี้ครับผมตัวเข็มของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็นเข็ม blue steel แล้วก็เป็นเข็มทรงอัลฟาครับผมซึ่งก็สวยงามแล้วก็อ่านค่าตัวเลขได้ค่อนข้างง่ายครับผมเพราะว่าตัวเข็มเอ่อเข็มสั้นของเขาก็จะชี้ไปตรงบริเวณปลายๆของตัวหลักชั่วโมงพอดีครับแล้วก็ตัวเข็มนาทีเขาก็ชี้บริเวณหลักขีดด้านนอกพอดีเช่นเดียวกันครับผมตัวพระจันทร์ของเขานี่ก็สวยงามมากๆเลยครับพระจันทร์ของเขาตัวนี้โอ๊ตชอบมากเลยครับผมเพราะว่าเขามันจะเป็นแผ่นที่ลงสีสีฟ้าแล้วก็มีการทำตัวพระจันทร์เนี่ยให้เป็นสีเงินเงาวับครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเรามองจากไกลๆหรือมองจากตรงๆในเวลาโดนแสงเนี่ยพระจันทร์กับดวงดาวเขาก็จะสะท้อนออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆครับแล้วก็เขามีการทำลูกเล่นเกี่ยวกับตัวขอบของตัวก้อนเมฆที่เป็นโค้งๆตัวนี้ด้วยครับซึ่งเขามีการเล่นระดับที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับผมตรงนี้ก็ทำงานร่วมกับสเกลที่บอกตัว ยี่สิบเก้าจุดห้า วันนะครับที่พระจันทร์เขาทำงานครบรอบพอดีด้วยครับก็ถือว่าแกะลายแล้วก็ทำ detail ต่างๆออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยครับผม วันที่ของเขาเนี่ยก็ถือว่ามี character ที่ค่อนข้างสวยแล้วก็น่ารักมากๆครับ เพราะว่าตัว character ของวันที่ของเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นแผ่นของหลักสิบกับหลักหน่วย แล้วก็อยู่ในระดับเดียวกันด้วยครับ ถ้าเกิดเป็นหลายแบรนด์อาจจะเป็นการซัดทำซ้อนทับกันของหลายระดับ หรือว่าใช้เป็นแผ่นเดียวเนี่ยแบบง่ายๆเลย แต่ว่าตัวนี้เขาก็มีการจัดเรียงฟังก์ชันที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ใช้เป็นสองแผ่นของหลักสิบกับหลักหน่วยครับ ซึ่งก็สวยงามมากๆครับ นี่ เสียงเปลี่ยนวันที่ของเขาก็จะเป็น character เลยครับ ก็เสียงชับ ฟัง เพราะเลยครับผม ก็จะเป็นจังหวะแรกนะครับ แล้วก็จังหวะสองจะเป็นการตั้งเวลา ส่วนพระจันทร์เนี่ยครับเขาก็จะมี ปุ่มกดอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ ซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับพระจันทร์เลย ก็กดลงไปแล้วก็พระจันทร์ก็จะขยับครับผมก็ตัวนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานค่อนข้างง่ายครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับผม แล้วก็ตัวเม็ดมะยมของเขาเนี่ยก็ไม่ต้องคลายเกลียวด้วยครับ ตัวเรือนของเขาเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรครับผม แล้วก็ sizing นี้ถือว่าดีมากๆเลยครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาเดรสที่มีความอ้วน แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเดรสจนเกินไปครับ มันยังมีความสปอร์ตอยู่บ้างด้วยความหนาของตัวเรือน แล้วก็ความกว้างของตัวเรือน สี่สิบ มิลเนี่ย sizing ของมือโอ๊ตเนี่ยอยู่ หกจุดสอง นิ้วครับผม ซึ่งก็ใส่ได้พอดีเลยครับ ขาไม่เกินออกจากข้อมือ แล้วก็ความหนาเนี่ยไม่ได้หนาหรือว่าบางจนเกินไปครับผม ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ใส่ได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ตัวขอบ bezel ของเขานี่จะเป็นการขัดเงา ตัวเรือนจะเป็นการขัดด้านครับผม ซึ่งก็ช่วยลดความดูหนาของตัวเรือนได้เป็นอย่างดีครับ ก็ตรงนี้โอ๊ตชอบสายของเขาด้วยนะครับ สายของเขาเนี่ยเป็นสายหนังจระเข้ทั่วไป แล้วก็ด้านล่างจะเป็นหนังวัว แต่ว่าระบบ buckle ของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวปาเต็กเลยครับ คือเขาใช้เป็นน็อต ซึ่งตรงนี้เวลาเราใส่เข้าไปที่รูน็อตด้านหลังเนี่ยครับ เขาจะต้องใช้น็อตยึดด้านล่างครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าน็อตจะหลุดออกจากสายเราให้นาฬิกาตกเลยครับผม ก็ถือเป็นฟังก์ชันที่ออกแบบมาค่อนข้างดี แล้วก็แข็งแรงมากๆด้วยครับผม ถ้าเกิดใครใช้นาฬิกาอยู่คนเดียวไม่ได้เปลี่ยนหลายมือเนี่ย ฟังก์ชันแบบนี้ถือว่าเหมาะ แล้วก็เรารู้สึกคงทนแข็งแรงมากๆด้วยครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่โอ๊ตมองว่าน่าเล่นมากๆเลยครับผม ถ้าเกิดสมมติว่ายิ่งเป็น ราคามือสองแล้วด้วยเนี่ยถือว่าหายไปค่อนข้างเยอะมากๆ หายไปน่าจะเรียกว่าเกินครึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่คุณภาพดีแล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นเอลังเง่นะครับ ในรุ่นที่หน้าตาคล้ายๆกันอย่างเลเง่วันนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ แปดแสน ถึง เก้าแสน บาทครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็น GLASHÜTTE เนี่ย ตัวนี้จะอยู่แค่ประมาณ สองแสน บวกลบนิดหน่อยครับผม ถือว่าเป็นนาฬิกาที่คุณภาพยอดเยี่ยมในราคาที่สมเหตุสมผลมากๆครับผม ก็ยังไงถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอ๊ตฝากไว้พี่ๆให้ได้ลองศึกษากันครับผม ยังไงโอ๊ตฝากช่อง Pixiu Review กดฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ